โลกสมบูรณ์แบบ คือคุกที่สมบูรณ์แบบ เราถูกสอนว่าความเป็นแบบแผนนั้นแข็งแกร่งดังข้อต่อในลูกโซ่ ถูกสอนว่ามีสูตรแห่งความสำเร็จ ที่ทุกคนต้องปฏิบัติตาม แต่ว่า <laughs> ฉันไม่ใช่พวกที่ชอบทำตามใครเสียด้วย ฉันจึงก้าวออกมา จากสวนที่ไร้ซึ่งจิตวิญญาณ สู่โลกกว้างแสนเสรี เพื่อสำรวจความงดงามไร้สิ้นสุด แล้วฉันก็ได้รู้ว่า บ้านของเราต้องการความช่วยเหลือ ทุกก้าวที่ฉันออกเดิน ช่วยให้ฉันเข้าใจมากขึ้นว่าความหลงไหลและการคำนวณ ความล้มเหลวและการยืนหยัด วิทยาศาสตร์และชีวิต สามารถผสมผสานกัน เพื่อพาเราไปสู่ตัวตนที่ซื่อตรง มากด้วยชีวิตและจริงแท้ ผู้คนให้ค่าความสมบูรณ์แบบมากไป เราแข็งแกร่งได้ เพราะว่าเราแตกต่างกัน เห็นอกเห็นใจกัน และมุ่งมั่นที่จะเติบโตต่อไป ฉันผสานธรรมชาติและเทคโนโลยีเข้าด้วยกัน เพื่อสร้างความเป็นไปได้ใหม่ และฉันจะเยียวยาโลกของเรา